สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ซึ่งเป็นโครงงานรายวิชาฟิสิกส์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าโลกของเราได้มีโรคไวรัสและเชื้อแบคทีเรียต่างๆ มากมายหลายชนิดที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็สามารถติดเชื้อได้ ดังนั้นเราจึงศึกษาเกี่ยวกับการป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบนโลกค่ะ
จากการศึกษาเรื่องโรค ไวรัส หรือแบคทีเรียต่างๆ กลุ่มของพวกเราจึงได้มีการคิดค้นที่จะประดิษฐ์เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ เพื่อป้องกันโรคไวรัสที่แพร่กระจายออกสู่บุคคลอื่น เพราะหากไม่มีการดูแลหรือป้องกัน ก็จะทำให้เชื้อไวรัสนั้นแพร่กระจายออกสู่เป็นวงกว้าง
ดังนั้นพวกเราจึงได้คิดค้นเครื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ให้ได้นำไปใช้เพื่อเป็นทางป้องกันอีกทางหนึ่งค่ะ
จุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ สอง ประสิทธิภาพในการจับอุณหภูมิ จะแบ่งออกเป็น สอง หัวข้อคือ หนึ่ง ความแม่นยำในการพ่น สอง ความแม่นยำในการจับอุณหภูมิ หลังจากจับอุณหภูมิเสร็จแล้ว
สมมติฐานของการศึกษาการประดิษฐ์เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี อีกทั้งทุกคนยังหันมาช่วยกันรักษาป้องกันเชื้อแบคทีเรียด้วย
ตัวแปรที่ศึกษา การศึกษาประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ หนึ่ง ประสิทธิภาพในการจับอุณหภูมิ ตัวแปรต้น เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ตัวแปรตาม ความแม่นยำในการจับอุณหภูมิ ตัวแปรควบคุม คน สถานที่
เพื่อศึกษาประสิทธิภาพความแม่นยำในการพ่นของเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ตัวแปรต้น เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ตัวแปรตาม ความแม่นยำในการพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ในการฆ่าเชื้อหลังจับอุณหภูมิ ตัวแปรควบคุมคนและสถานที่
เหตุของการศึกษา สถานที่ โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี ระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
โจทย์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้เครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิสมบูรณ์ สอง ได้ศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ สาม ทำให้เชื้อแบคทีเรียลดลง สี่ ช่วยส่งเสริมให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น
อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง บอร์ดรีเลย์สองช่องห้าโวลต์สิบแอมแปร์สองร้อยห้าสิบโวลต์หนึ่งชิ้น สอง ปั๊มน้ำดีซีสองจุดห้าถึงหกโวลต์สี่เรียบหนึ่งชิ้น สาม ดี เอ็กซ์ ที สิบสอง Temperature และ Humidity Sensor บวก พี ซี บี หนึ่งชิ้น
เซนเซอร์ชิลด์หนึ่งชิ้น ห้า Jumper เอฟ ทู เอฟ หนึ่งชิ้น หก โมดูล ไอ ทู ซี พร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี หนึ่งชิ้น
อาร์ ทรี หนึ่งชิ้น แปด อะแดปเตอร์ ดี ซี หนึ่งชิ้น เก้า น้ำยาฆ่าเชื้อ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สิบ โฟโต้บอร์ด หนึ่งชิ้น สิบเอ็ด รางถ่านสี่ก้อน หนึ่งชิ้น
จากการทดลองเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อแบบจับอุณหภูมิ ผลการทดลองคือเมื่อตั้งอุณหภูมิที่ สามสิบสอง องศาเพื่อให้เครื่องทำงาน โดยใช้อุณหภูมิของห้องเรียนโดยไม่เปิดแอร์ที่ สามสิบเอ็ด องศาเป็นตัวตั้ง เมื่อจุดไฟแช็กแล้ว อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเอ็ด ไปยัง สามสิบสอง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออ่าเมื่ออุณหภูมิมากกว่า สามสิบสอง องศาแล้ว เครื่องเริ่มทำงาน เมื่อผ่านไป ห้า วินาที อุณหภูมิจะลดลง ศูนย์องศูนย์องศาเมื่อเทียบกับอุณหภูมิห้อง เมื่อผ่านไป สิบ วินาที อุณหภูมิจะลดลง ศูนย์จุดสอง องศา และเมื่อผ่านไป สิบห้า วินาที อุณหภูมิจะลดลง ศูนย์จุดหก องศา จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับเวลาที่น้ำถูกปล่อยออกมา
ในการแพร่กระจาย ก็จะทำให้ ก็หาวิธีการป้องกัน ก็จะ
สู้ๆนะเธอ